ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผม Moss M33 ในวันนี้ เราอยู่ในเกม Roblox ครับผมอยู่ใน map Last Hero Academia ครับก็เป็น map My Hero นะ ก็แนวฟาร์มเวลอีกแล้ว แต่อันนี้ยังเป็น beta ครับผมยังเป็น beta อยู่นะ คือดูจากหน้าจอก็แบบ อะไรเยอะแยะไปหมดเลย น้อยอ่ะน้อยมาก มีดู FPS ด้วยนะ ดีนะ เกมนี้ดี มีปุ่มวิ่ง shift lock shift lock อันนี้คือแบบล็อกอย่างนี้เลย โอเค มีเมนูตรงนี้ครับผมเปิดมาจะเป็น low graphic mode เปิดไว้ โค้ดอันนี้ผมใส่ไปหมดแล้วฮะ ใน shop ว่าผมจะมี reset stat reset อะไรวะนะ นี่ reset อะไร reset request เหรอหรือว่าอะไร ว่า reset request what เออ ช่างมันเถอะ แล้วก็มี100 Robux ได้10 gem แล้วก็50 gem ซึ่งผมไม่รู้ gem เอาไปใช้ทำอะไรได้ มีอัพ stat ด้วยผม stat มี melee ครับผมโจมตีระยะใกล้นะ คว้างนี่คือเป็นอัตลักษณ์ครับผม defense อันนี้เป็นพวกความถึกครับผมซอสเดี๋ยวเกมนี้มีดาบด้วยเหรอ Jesus มีปาร์ตี้ครับผม นะฮะ สามารถที่จะสร้างปาร์ตี้แล้วอินไว้เพื่อนเพื่อไอ้นี้ได้นะครับผม เปิดมานะ เราจะ ไม่มีอัตลักษณ์ก็คือไร้อัตลักษณ์นั่นเองฮะ เราต้องมาหากับมีใครนี่ อันนี้คือเบสบอล กับอ๋อ นี่ซื้ออาวุธครับผม ไอ้พวกเนี้ย reset อ๋อ พวกนี้ก็ซื้อได้ไอ้พวกนี้ก็ทำได้นะ แต่ว่ามันต้องไอ้นี่ครับผม แต่ว่ามันต้องใช้เงินจำนวนมาก เดี๋ยวเราไปเอาอัตลักษณ์กันดีกว่า แล้วอัตลักษณ์นี่คือผมต้องไปโรงพยาบาลใช่ไหม ใครไม่ใช้อัตลักษณ์เลยวะ ช่างมันเถอะ ตรงข้ามร้านค้านะผมมียิมอยู่นะ ยิมนี่คือ ยังไงใช้ได้ยัง ยิมใช้ได้ไหมไหนดูหน่อยดิ เฮ้ย อ๋อ Reset IQ ก็คือนี่ครับผมก็คือ ชื่อเสียงก็ผมว่าจะเป็นทางด้านลบหรือด้านบวกนะ รู้สึกว่าเกมนี้จะมีให้เล่นแค่ฝั่งฮีโร่อยู่ตอนนี้ มึงเอางี้เลยเหรอ โอเค แล้วเราจะไปเอาอัตลักษณ์ได้จากไหนใช่ไหม เราต้องไปที่โรงพยาบาล ซึ่ง โรงพยาบาลอยู่ไหนวะ ก็มาเกิดที่โรงพยาบาลพอดีนะ โอเค หลังจาก reset ตัวละครไป ไปสุ่มอัตลักษณ์กันเลย มีคนพยายามที่จะกันไม่ให้สุ่มอัตลักษณ์ด้วยเหรอ หรือว่าอะไร โอเค ไหนมีใครบ้าง ตรงนี้คือซื้ออัตลักษณ์แล้วเนี่ย สุ่มอัตลักษณ์ เดี๋ยวซื้ออัตลักษณ์นี่คืออะไรวะ ซื้ออัตลักษณ์นี่คืออะไร ซื้อระดับแบบซื้อตามระดับไปเลยเหรอ เฮ้ยดีนะ แต่ผมมีแค่10,000เดียว 17,000 สามารถซื้อได้แค่ uncommon ใช่ไหม เฮ้ยอย่าเพื่อนอย่า โอเคไหม ผมมีสุ่ม common 16 ครั้ง uncommon 5 ครั้ง rare 0 ครั้ง แล้วก็ legendary 0 ครั้ง อัตลักษณ์ที่เกมนี้ยังมีตอนนี้อยู่นะผมก็มีล่องหน engine แรงโน้มถ่วง อันนี้อะไรวะเนี่ย Quake Rate เหรอ ใช่ไลท์อัตลักษณ์ ระเบิด Overhaul ครึ่งร้อนครึ่งเย็นแล้วก็ One for All ครับผม เหมือนว่าจะเป็น One for All ของเดกุ เอ้ย ออไม้นะผม เปอร์เซ็นต์โอกาสออกช่างมันเราไม่ดูครับผม มาเรามาสุ่ม มันเลย common เฮ้ยเพื่อนเลิกใช้ skill ได้ปะ Zero Gravity โอเค สุ่มใหม่เพราะมึงนะ รอกูก่อนนะ หายตัวเหรอไม่เอา หายตัวไม่เอา หายตัวไม่เอา Zero Gravity ไม่เอา Explosion โอเค มาเอามันให้ตายก่อนแป๊บนึงนะ แม่งน่ารำคาญว่ะ มึงน่ารำคาญเหรอเพื่อน โทษที นี่ไง เฮ้ย อะไรยักหนาฮะ มึงใช้อะไรนักหนาฮะอัตลักษณ์มึงเนี่ย มึงได้อัตลักษณ์ดีแล้วมึงจะมาโชว์ทำไม ใช้อะไรนักหนาฮะ Portal Bomb มาใช้อัตลักษณ์อะไรนักหนา น่ารำคาญ ตาย โอเค มา อัตลักษณ์ระเบิดนี่ค่อนข้างดีอยู่นะ คือต้องใช้ เลเวลของอัตลักษณ์ด้วยเหรอ เอาแม่งได้สุ่ม ล่องหนแล้วไง น่ารำคาญ ไป ตายซะ เฮ้ย เดี๋ยว สรุปมันได้เดกูหรือว่าอะไรกันเนี่ย หรือว่าเดกูอยู่ข้างบนวะ ช่างมัน มาสุ่มใหม่กัน เราต้องได้ระดับ Legendary คุณผู้ชม โอ้ย โอ้ย Zero Gravity โอ้ย Explosion อีกแล้ว โอ้ย Invisible Invisible ใช่ไหมอ่ะได้ กูล่องหนให้ดูเลย โอเคป่ะ นี่ล่องหนแล้วเหรอ Zero Gravity อะไรวะ Zero Gravity Zero Gravity Invisible อีกแล้ว Invisible เอ้ยเลิกหายตัวสักที โอเคมา ระดับ Uncommon กันบ้าง ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ Uncommon ขึ้นไปใช่ไหม จัดไป มานะขอดู Engine หน่อยดิ Engine Rocket B Rocket Boost Rocket Boost ฮะ อ๋อ ก็แค่ทำให้วิ่งเร็วขึ้นแค่นั้น มีแค่นี้เลยเหรอ มันมีแค่นี้นะ โอเค มาซุมอีก Explosion ระเบิดไม่เอา เดี๋ยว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 กูสุ่ม Uncommon Common มาทำไม โอ้ Overhaul โอ้ โอเค กูไม่เปลี่ยนละ โอเค มา มีอะไรบ้าง กราวโด ทำพื้นเหรอหรือว่าอะไร โอ้หนาม โอ้ โอเค มีฮิวแล้วก็มี ฟอสโฟ โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มที่โรงเรียนใช่ไหม มา เอาตัวนี้ก่อนเลยมา สู้ไม่ได้ โอเค เข้าโรงเรียน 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 ตรงนี้โรงเรียนปะ โรงเรียน ไม่ใช่ โรงเรียนไปทางนี้ดิ จำได้ จำได้ เดี๋ยวซื้ออะไรได้บ้างนี่ ไม่ได้นี่หว่า โอเค มา โดดมาแล้ว perfect macaron เรื่องของมึง ไหนเขาดู quest เวล1ถึง20อ๋อ มีบอกถึงระดับนี้ด้วย ช่วยฉันด้วย จัดการพวกนักเรียน จัดไป เกราโด อ๋อ นี่คือหนทางการเป็น villain ใช่ไหมเออ ดีดีดี เฮ้ยทำไมหนทางการเป็น villain มันยากอะไรขนาดนี้ นี่ไง แค่2ทีพอแล้ว พวกแกน่ะ มา ป๊อปป๊อปป๊อป โอเค ฟาร์มยากแล้วเนี่ย ฟาร์มยากแล้วนี่ มา ลองเล่น step นี้ว่ะ ไม่อยากทำเลย วิ่งหนีแล้วก็ใช้อัตลักษณ์โจมตี ไม่อยากทำเลย step แบบนี้ มันเป็นพวก step คลี่คลาด นี่ไงลาดเลย ไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร อะไร อะไรวะ ป๊อปป๊อป แม่งฟาร์มยากมากเลย อัตลักษณ์นี้แม่งฟาร์มยากมากเลย ป๊อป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  เรียบร้อย แม่ใช้ step แบบนี้กูว่าสามารถฟาร์มได้เหรอเนี่ย stat ที่ให้มา อันนี้คือเราเป็นเวลเท่าไหร่แล้วเอ่ย เวล4เลยเหรอ เวล4ให้ stat แค่6จี้ งั้นเอาอัตลักษณ์ สัก5พอ5 defense เป็น2แล้วก็ melee เป็น1โอเค อ้าวคุณผู้ชมครับ ผมก็ได้ฟาร์มมาเนี่ยจนเวลาของเซิร์ฟเวอร์มันเกือบชั่วโมงแล้ว แล้วดูสิบอสเกิด ใช่ ซึ่งมันมีป้ายอยู่ตรงนี้ว่าบอส spawn ทุกๆ1ชั่วโมง รู้สึกว่าจะเป็นแบบคนไทยด้วย มา โนมูมาจัดการมัน โคตรถึกเลยอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเคครับ คือผมกับปาร์ตี้เนี่ย คือจัดการเจ้าโนมุเรียบร้อยนะ บอสอ่ะ แล้วคืองี้ก็คือมัน เซิร์ฟเวอร์มัน bug มุมกล้องอ่ะ ถ้าได้ดูจากไอ้ฟาสจากการ เร่งเวลาที่ผมทำให้นะ คือเราได้ชื่อเสียงมาเยอะมาก ซึ่งผมต้องเป็นฮีโร่ โอเค อันนี้ไม่ว่ากัน แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยคือ stat อ่ะ มันเวล164เลยนะเวลผม ตอนนี้ผมสามารถอัพได้ยาวเลย แล้วผมจะอัพ อัตลักษณ์ไปก่อน5แล้วก็ตั้งค่าตรงนี้ว่าอัพทีละ5ครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเน้นไปทางอัตลักษณ์ก่อนนะ เอาสัก30เลย ไม่เอา50ไปเลย50แล้วก็ defense สัก100 80 90 100โอเค แล้วก็ melee เนี่ย melee นี่ผมต้องอัพทีละ2ก่อนนะ2 2 2โอเค2โอเค แล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็น10แทน เอาอันนี้สัก150 4 5โอเคแล้วอันนี้อีกให้เป็น101เหลืออีก50 69แต้มใช่ไหมผมจะอัพไปที่ melee สัก30พอป่าวะ เอาสัก40แล้วกันแล้วอัตลักษณ์นี่เอาสัก120ไปเลย อ๋อนี่50ไปเรียบร้อย stat ก็ประมาณนี้เลย เลือดผมนี่แบบอยู่ที่845เองขนาดนี้แล้วนะ มันจะเขาลองต่อยหน่อยดิ หมัดหนึ่งโอ้ใกล้ตาย โอ้โห โอเค มาดู skill heal กันดีกว่า heal โอ้ heal แรงมาก โอเคแล้วมี F แปลงร่างเหรอ ทำอะไรได้วะ stat ดูไม่ได้ฮะ น่าจะ การโจมตีธรรมดาเหรอ น่าจะแรงขึ้นปะ น่าจะแรงขึ้น โอ้ร่างนี่แบบ OP สุดๆ ครึ่งหลอดฮะ ไม่ขำ โอเค heal regen โอเคมาล่าง4แขน แล้วก็พุ่งเข้ามา สับเลย นี่พลังน่ากลัวนี้มันอะไรกัน นี่ไง อ๋อมันจะตรวจจับศัตรูที่อยู่ใกล้ๆ เอาดีอาจารย์โอซาวะ อาจารย์ไอซาวะสวัสดีให้มาตีโนมัว จัดไปอาจารย์เดี๋ยวผมจะแสดงพลังทั้งหมดให้ดู ด้วยอัตลักษณ์ของศัตรูนี่แหละ <laughs> อัตลักษณ์ของ villain มา ฮึบ อุ้ย อ๋อมันจะแสดงตำแหน่งศัตรูป่ะ แล้วก็ ไม่ค่อยเข้าอ่ะ ทำไมไม่ค่อยเข้าวะ เอ้าทำไมมันเบาจังเลย <laughs> ถ้ากูตีมันเข้าเบาจังเลย เอ๊ะ ทำไมกันวะ อ๋อ โอเคคือลืมไปผมแรงที่อัตลักษณ์นี่หว่าผมไม่ได้แรงที่มีลี นั้นก็ต้องปั๊บ สรุปแล้วเปิดโอ้ โหตีหนึ่งครั้งได้7ตัวเลยเหรอ จี้ level up ด้วยไหม level up ด้วยโอ้ออกงั้นก็เพิ่ม melee ไปแล้วกัน ไอ้นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยน่าเบื่อ เจ๊จริงนะแกเนี่ย คือมันจะส่ง damage ต่ออีกใช่ไหม หลังจากที่นี่ไปแล้วก็ใช้ได้ โนหมูนี่หลุดมาไง ตาย ตายซะ ผมมาทำให้ศัตรูสลบ stun ด้วยนะฮะ เก่งมาก เก่งมาก เรียบร้อย โอเค ไปสุ่มอัตลักษณ์ใหม่กันดีกว่าไป ได้ตังค์มาเท่าไหร่นะ 150,000ใช่ไหม งั้นเราไป สุ่มอัตลักษณ์กันก่อน ถ้า เราสุ่มแล้วไม่ได้ของดีเนี่ย เราจะซื้ออัตลักษณ์กันเลยในราคา 150,000ก็มาถึงในที่สุ่มอัตลักษณ์แล้วนะผมก็ มาดูดีกว่า ตรงนี้เป็นซื้อนะ อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อสามารถซื้อระดับ Legendary ได้เลยผมมี100,000ใช่ไหม เออ งั้นดีดีดี ถ้าสุ่มได้เกลือผมจะซื้อนั่นแหละ มา โอเค ไหนขอสุ่มหน่อยดิ ระดับ Uncommon มาหนึ่งอัตลักษณ์ ไปซื้อ Legendary ดีกว่า มา Legendary Spin หนึ่งครั้ง แล้วก็เอา rare มาหนึ่งครั้ง มา เราจะเริ่มสุ่มจาก rare ก่อนแล้วกัน มา rare spin ไปเลย เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไม่ใช่อะไรอัตลักษณ์นี่ อ๋อ มันคือสั่นสะเทือนเหรอ อัตลักษณ์สั่นสะเทือน แล้วทำไมร่างนี้ยังไม่หาย ช่างมันเถอะ มาอัตลักษณ์สั่นสะเทือน สั่นเต็มที่ โอ้ อัตลักษณ์สั่นสะเทือน โอ้โห อ๋อ คืออัตลักษณ์ที่ไอ้นั่นใช้ฟาร์ม โอเค มา พลังขั้นสุดยอด Legendary ไงล่ะ One for all หรือไม่ก็ หาพอหาโผกำลังจะพูดเลย มา สามารถใช้ skill F ได้ก่อนเลยก็คือ เปลี่ยนร่างเป็นพลังด้านน้ำแข็ง และ กูก็เป็น Overhaul ที่มีพลังครึ่งร้อนครึ่งเย็น เท่จัดเลย มีอะไรมั่งเอ่ยร่างน้ำแข็งครับผมมี Ice Travel น่าจะเป็น นี่ โอเค รู้แล้วอะไร มันคือวิ่งแล้วน้ำแข็งขึ้น ลื่นลื่นลื่น แล้วก็มี Ice Barrage นี่ อ๋อ อ๋อ มันคือ หนามน้ำแข็ง มาในดูร่างไฟหน่อยดิ ครึ่งไฟ เอฟเฟกต์ไม่ค่อยเท่เลย หรือเป็นเพราะตัวละครไม่รู้เหมือนกัน มา Burning เผา มันคือยิงไฟไปด้านหน้า โอเค แล้วก็มี Burning Ground Burning Ground ปึ๊บ โอ้ โอเค แล้วก็มีร่างครึ่งร้อนครึ่งเย็น มี Hot Combo Combo ครึ่งร้อนครึ่งเย็น โอ้ จะเป็นการ เดี๋ยวต้องไปรีวิวด้านนอก มา รีวิวด้านนอกอะ ปั๊บปั๊บ Hot Combo ปึ๊บ อ๋อ โอเค เป็นการละลายน้ำแล้วทำให้ แล้วก็โดดตัวขึ้นไปแล้วก็ทุ่มลงมาด้วยครึ่งไฟ แล้วก็มี half barrage โอ้โอ้ก็ใช้ได้นะ ใช้ได้เลยแหละ เหมาะกับตัวละครนี้มากเลย ครึ่งร้อนครึ่งเย็น ไหนขอลองตีหน่อยนี่ไข่นี่ all three <laughs> เป็น all ไม้แต่จะเปลี่ยน all ไม้ พูด quest ไว้เท่าไหร่นี่ นี่ quest ไว้เท่าไหร่นี่ all tree ต้นไม้เหรอ โอเค อ่ะ สำหรับคลิปนี้ผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ